สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับผม คลิปนี้มาพอกับผมนะครับ ผมเซลล์รักนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ้งนี่ครับผม รถแทรกเตอร์ L ห้า สอง สอง แปด เขามาเบิ้งใกล้ๆครับ ขยับเขามาเบิ้งใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้รถแทรกเตอร์ L ห้า สอง สอง แปด โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตอนนี้นะครับผม อ่าพร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ พี่น้องเบิ้ง รอบๆรถนะครับผม อ่าเบิ้งรอบๆรถย่างเข้าไปเบิ้งรอบๆรถครับ อ่า เอาเบิ้งตอนนี้มีรถให้เลือกให้ชมนะครับ หลายคันนะครับผม มีรถให้เลือกให้ชมหลายคันนะครับ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่น้องเนาะอ่าฟังบ่ผิดนะครับผม ตัวนี้ผ่อนงวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับผมงวดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผ่อนสูงสุดอยู่ที่ แปด ปีนะครับผมพร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้น พร้อมลุยงานได้เลยนะครับ ใบมีดด้านหน้าผานพ่วนแล้วก็โรตารี่นะครับผมเอาผู้ใดสนใจนะครับ L ห้า สอง สอง แปด นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับโทรหาเซลล์รักนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดี อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ